น้องแดงมักอยู่บ่สีนี่หะนาง
ມັກ.
โอ้ พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็ว่าแล้วแต่เฮาสิเลือกให้เพิ่นเนาะ ถือว่ากว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดตั้งเสาขึ้นเรียบร้อยนี่ก็แต่ก่อนก็เพราะว่าเสามันเซพี่น้องเอ้ย เสามันเซแล้วก็คือมันหอมเนาะ บัดเพิ่นตั้งเสาขึ้นก็แน่นหนาถาวรพี่น้อง กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับน้องพามีเวลาเที่ยงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ทางน้องพามีก็กำลังมาแต่ตลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ช่างเพิ่น ทางช่างขุดห้องน้ำนี่ก็ช่างเฮ็ดเฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนน้องแดงคือเก่าเนาะ โดยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย รถเนาะ ยูทูบเบอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้หลายคัน เพิ่นก็ได้มาถ่ายทำน้องแดงเพิ่นเนาะ อ้ายใจดีท่านหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ฝากเงินตั้งแต่หลายมื้อแหละเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ว่าแล้วแต่น้องพามีสิเห็นดีเห็นควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องพามีก็ซื้อเสื่อน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาปูอันให้น้องแดงเพิ่นเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย จำนวนเงินกะเป็นเงินบาทกะ 850 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเงินกีบกะ 480,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเพิ่นฝากเงินมากะน้องพามีก็ซื้อเสื่อแล้วมาให้น้องแดงเพิ่นเนาะ และอันนี้ก็เป็นแนวอยู่แนวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องพามีก็ซื้อปลาเนาะ ปลานี่ 2 โลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาให้เพิ่น ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ให้แม่น้องแดงเพิ่นก็มีผักมีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าน้องพามีมาสวยแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแล่นเวียกแล่นงาน เงินจำนวนซื้อแนวอยู่แนวกินนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเงินของเอื้อยหล้าและก็อ้ายฟาวเวอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางต่างประเทศเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ทางเอื้อยหล้าและอ้ายฟาวเวอร์ และก็อ้ายใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ที่ไว้วางใจให้น้องพามีเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ โดยตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปหาน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้อง เฮาเหงาบ่หรือว่าจั่งใด <laughs> โอ้ แม่น คนมาหลายบ่นาง
ໂດຍ.
โอ้ ได้อ้ายซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้นี่ พี่น้องเอ้ย เฮาก็ขอโทษขออภัยที่ว่ามาสวยแน่ อ่ะ ปลดไปนาง อ่ะ เอาไปแม่นเบิดแหละ อ้ายซื้อปลามาให้แม่เจ้าก้อย ไป อันนี้นะมังนาวนี่ ไป เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วนาง
บ่รู้
คนลาหลายบ่
โดย
แล้วได้สิเอาไปได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปละเดี๋ยวไอ้สิแบกเอาเนาะ อึ๊บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบกเอาซะก่อน แบกมาพี่น้องเอ้ยนักเติบได้ตันหนึ่ง ถือว่าความยาวนี่30 เมตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นก้อเลยเนาะเพิ่นบ่ขายถ้าว่าเฮาสิแบ่งกะ สวยเพนแหละพี่น้องเอ้ย แล่นไปตลาดก็บ่แม่นมันใกล้เนาะไกลเติบ ประมาณ20 ลักหรือว่า20 กิโลพี่น้องเอ้ย โอ้โหมไม้โหมนั่นก็เต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าน้องแดงเพิ่นรับแขกหลายคนอีหลีพี่น้องเอ้ย
เนาะที่มอบให้บ่าวเวียงซักว่าซั่นซะเนาะ
ว้ามาบัดนี้เพิ่นขึ้นโครงห้างแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้เฮามาเพิ่นกำลัง ตั้งเสาเนาะ
เป็นไดบ่าวเวียงใกล้สิแล้วแล้วบ่แม่นหยังอันนี้
อันนี้นี่ ไปลวกก่อน
บีบ่อันนี้นะ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ว้าเฮ็ดหยังเด้เนาะอันนี้สบายดีเด้อ
เรียกหวานพี่น้อง เนาะ
สบายดี
โอ
สวัสดี้เด้อบ่าวพามีเนาะ
ลาบซีนบ่
สบายดี
โดย ครับพี่น้องเอ้ย
ปลาข่อยสิเป็นมันได้อซะเนาะ <laughs> โดย
บ่แดงนี่สิเฮ็ดซอยกินกับลาบบ่นี่นะ
ให้ทางตู้ชิดไปต้มลง หม้อที่เพิ่นข้างไว้เนาะนี่น่าจะไปเท้า
ต้มแบบไหนบ่เวียง
ให้ทิ่มลงเลยซื่อ
ทิ่มข้าถุงยางเลยบ่
แม่
นางอะจับปิดให้อ้ายในตัวนี้
เอาบ่แตกบ่ แตกได้บ่
จับให้อ้ายเนี่ย
เจ้าต้องเอาใส่หม้อแล้วจังขูดเนาะ
ได้ใส่
ใส่น้องแดงมักอยู่บ่สีนี่หะนาง โอ้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นกว่าแล้วแต่เฮาสิเลือกให้เพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ย สัตว์มันไว้ปูเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ
กินดี
พากันเฮ็ดกินหยังทางนี่
อ่า
ลาบซี
บ่เวียงเป็นพ่อครัวโดยเฉพาะบัดนี้
เพิ่น มาโดดเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวบ่เขามีเลย
โดย
พอดีซื้อเนื้อมาฝากเพิ่นโดดพอดีจัดให้เพิ่นเลย
นั่งแดงเจก่อน
ปลาข่อยนี่มันเสียนั่นอยู่บ่เนาะ
จังว่า
ปลายังนะ
<laughs> ใช้น้องแดงแม่จะไปใช้นาง
จับ
มาให้เพิ่นอันนั้นดู
ไปอยู่ใต้ห้องกัน
แม่เจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
พี่มานั่งพี่ก็ได้จับ
มาพี่มาพี่สิบอกให้เฮ็ดนี่
ขอถ่ายรูปบาทหนึ่ง ไป
ถ้าว่ามีแนวกินก็เอาไว้กินมื้อแลงเนาะพี่น้อง
ใส่ตู้เย็นไว้มี
บ่มีตู้เย็นซ้ำ
ยังมีตู้เย็นเนาะ
นั่งลง
ปลาน้อยบ่
ประตูชิดข่อยก็นั่งน้ำได้เจ้าชงข่อยเด้อ
ปลานิลเด้
เดี๋ยวปลาน้อยแล้วเฮ็ดให้เราเฮ็ดแหง
ทีแรกว่าสิมาเอาปลาให้เพิ่นมาก้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูหาแม่ปลาน่ะ2 โลพู้ เพิ่นคั่วมาให้จบเจือเลยฮะ
นี่มาเนี่ยมาใส่กล้องให้
ชุมเจ้าสิลาบซี้นบ่
โดย
หนึ่งสอง
ปลาและต้มบ่หรือว่าแนวใดก็แล้วแต่แม่สิเฮ็ดเด้อ
เห็นอยู่บ่
เอาไว้กินมื้อแลงก็ได้เนาะ
เอาไทย
เป็นผักเป็นหยังเลยเฮาซื้อมาให้
มาพี่
ใส่นี่ หนึ่งสองสามสี่สี่โต
เกือบไว้ได้มันเน่าได้แม่เอ้ย
เอา พ่อคือจำนี่ก่อนบ่หรือลอกวัดบ่นี่เนาะ
พอสำนั้น
ถ่ายรูปข่อยพี่นะตู้
โดย เฮ็ดไว้เด้อเดี๋ยวมันสิเน่าเนาะ
ที่ตักให้
แล้วแต่แม่เอ้ยเอาไว้กินหลายมื้อเนาะ พอดีทาง
เอ้ายังถ่ายอยู่บ่
อ้ายนี่เพิ่นก็ซื้อ
ว้า
ซี้นมาพี่น้องเอ้ย
แม่แดงยิ้มเบิดมือเลยบัดนี้
ถือว่ากว้างเติบเนาะพ่อเนาะ บัดตั้งเสาขึ้นเรียบร้อยแล้วกว้างแฮงบัดนี้
กว้างกว่าเก่าแล้ว
โดยเพราะว่าแต่ก่อนเสามันเซเนาะ
ไม่48เอา บ่พอเส้นหนึ่งตัวขาว
โอ้ไม้18บ่พอเส้นหนึ่ง
สอง ก็สิปลดเอาตัวค้ำนั่นเป็นสามเป็นสี่
โดย
วันนี้พวกเส้นนี้บัดนี้
ซุกแบบอนา แบบนี้เลยบ่บอกเวียงบ่ได้
พวกเส้นเขาตั้งเส้นน่ะซีแอมพาไม่เฮียก็ต้อง
แม่นแล้วก็ ผู้ใดบ่กินดิบก็แม่นขั่วเนาะ
โอ้บังเอิญเจอเบา
ถึงบ่
โดย
เราพาเพิ่นมาเนี่ยพี่น้องเบิ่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 งไปหาเพิ่นก่อนผู้เพิ่นมาปั่นป่วน
เพราะว่าปกติเฮาก็ไล่พ่อแต่ว่าเฮาอันเฮ็ดผนักหั้นเนาะพ่อเนาะ
ก่อนหมู่ได้นี่เนาะ เรา
ใส่เส้นใส่
พา
เฮ็ดไม้เส้นพี่น้องเอ้ย ให้พ่อไล่เบิ่งเนาะพ่อเนาะว่ามัน บ่พอเท่าใดแล้วก็บอกลูก
ถ้ามันได้ตัวนี้ก็
หรือว่าสิตัดเอาแถวนี้ก็ได้พ่อเอ้ยเฮาก็ประหยัดงบเฮานำเนาะ
เจ้าแล้วพามาก่อน
น้องแดงนี่เคยตามมาบุญ
จะได้
เคย นี่จงมาให้น้อง
ถือว่ากว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะบัด ตั้งเสาขึ้นเรียบร้อยนี่ก็แต่ก่อนก็เพราะว่าเสามันเซพี่น้องเอ้ย เสามันเซแล้วก็คือมันหอมเนาะ บัดเพิ่นตั้งเสาขึ้นก็แน่นหนาถาวรพี่น้องเอ้ย ถือว่าไม้ก็แบบมีแต่ไม้งามๆเนาะเฮาเลือกมาให้น้องเพิ่นไปเลือกเองอยู่ร้านเลยพี่น้องเอ้ย
ได้เรื่องเนาะ
คือสิได้
แต่กับน้องแดง
อย่างเด้
ค้อนนี่จักเส้นพอ50บ่
แม่นไล่ใส่สังกะสีสัง้กะสีนี่ประมาณ50
โอ โดย
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอยู่
สิให้เบิ่งมุมไกลก่อนพี่น้องเอ้ย
สิหาซองเพื่อนน้องแดงก็คือเป็นล็อกเป็นล็อกคักแท้นั่นเด้อ
น้องแดง ไปหาแป้งนัวกับเกลือมาให้
ขอซองเพื่อนน้องแดงก่อนเด้ออันนี้เพิ่นเฮ็ดห้องหยังบ่นี่
โดย ว่า บ่ฮู้ว่ามันอยู่ไสเนาะพี่น้อง
ยังกำลังเฮ็ด
นางขึ้นอันย่อไปไว้อยู่เทิงผู้ก็ได้เด้ออันนี้เจ้าหั่นล่ะ
มามามา
นี่นะคะ บ่พอมีซื้อสาดมาฝากน้องบ่
โดย บ่เวียงหาในไอ้เอาขึ้นไปไว้ชั้นๆไว้ให้แน่เนาะ
ยายแล้วเนาะ
ชั้นก็เอาเข้าไว้ห้องเพิ่นก็ได้เนาะ
ของพี่บ่
โดย
ห้องน้องแดงบ่นี่นะ
โดย
นางเฮ็ดเส้นได้อยู่
เอ้พี่น้องเอ้ย
ได้ว่าพอน้องแดง
ฮะ มันยังในกระปุกตัวน่ะ อ๋อเป็นนัวเป็นว่า
เกลือเบิดบ่หรือว่ามันบ่เห็น
ยังบ่เบิดบ่ตู้มัน เหี้ยเจ้าไปลง
เพี้ยเด้แม่เพิ่น
โดย
เพี้ยแล้วหรือบ่
ไม้18เนาะ
8ยัง
ยังบ่ได้ลวกให้เด้อเดี๋ยว
ไม้5เมตรบ่พอ
นี่ถือว่าคืบหน้าคืบ
4 เมตรคือเก่า
เปลี่ยนแปลงสภาพ
โดย
ปรับเลยพี่น้อง น้องมิตาบ่ได้มาสองมื้อ
1 2
แต่ก่อนมา
สองโต
ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ จบคลิปก่อนเพราะว่า
พี่น้องเนาะ
ซอยบ่เวียงเนาะพี่น้อง
ห่าง
คิดอะไร
โค้งห่างพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้องล่ะ ขอบใจหลายๆคนแล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเอาไว้
มีแต่ไล่เบิ่งพอเอ้ยเนาะเฮาไปเบิ่งทางห้องน้ำห้องในเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย แนวใดทางห้องน้ำห้องในเพิ่น สิตั้งเสาหรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ป้าบ่มีบ่อนนั่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น สบายดีเด้อเนาะ
ไปดิ
บ่มีบ่อนนั่งเนาะ
มันนั่งไป
มุงยางบัดนี้ พอได้ส้น
พอได้ชนผมนะ
<laughs>
โอ้ยเชือก
โอ้เพิ่นสิเริ่ม ลงมือเลยพี่น้องเอ้ย ลงมือ เทปูนเนาะเพิ่นสิตั้งเสาพี่น้องเอ้ย ถือว่ากว้างเติบได้นี่เนาะ กะบ่ไกลกันพี่น้องเอ้ยจากเฮือนเนาะบางท่าน FC เพิ่นว่าน้องพะเมว่าคือไกลกันแท้เนาะว่าเฮือนกับห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นตั้งเสาขึ้นแล้วเนาะเฮาก็จะฮู้พี่น้องเอ้ยว่ามันใกล้ไกลส่ำใด ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็ กำลังอัน เทปูนพี่น้องเอ้ยน่าจะปูนแห้งเพิ่นก็สิ ตั้งเสาเนาะเพิ่นค้างยังไว้ค้างเด็กน้อยบ่พี่น้องบ่เนาะ <laughs> นำออกบ่อเลย เป็นบ่อห้องน้ำพี่น้องเอ้ย6ท่อเนาะ อันนี้3อันนั้น3พี่น้องเอ้ยอยู่กลางเดินเลยเนาะ ทางพ่อเพิ่นก็ยังแทกอยู่พี่น้องเอ้ย ไปตลาดเมื่อกี้นี่ก็ลืมพี่น้องเอ้ยว่าสิซื้อ คาดเนาะมากวดขี้เหงื่อพาน้องไปทำความสะอาดก็หลายแนวซื้อพี่น้องเอ้ยน้องพามีก็ถือสาดมาสาดก็หนักประมาณโอ้สิฮอด20โลผู้บ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะแบกมาเบิ่งหนึงก็ขับรถทางก็ค่อนข้างยากแน่พี่น้องเอ้ย ทางพี่เพิ่นก็ ลาบซีนลาบไข่เนาะอันนี้บ่เวียง
โดย
โดย
ไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
<laughs> ไล่เด้อฝูงบินต่ำนี่น้องแดงคือลายแท้อันนี้ ว้า
บางคนข้างเสาดี
<laughs> เพิ่นสิลาบซีนพี่น้องเอ้ย
ได้กับยาด้วยนะเหี้ย
น้องแดงสิได้กินลาบซีนแล้วมื้อนี้เนาะ สบายดีอ้ายแล้วบ่
สวัสดีเจ้า สวัสดีอาคาเม
โดย มีมักแตงมักเต้าพี่น้องเอ้ย ก็สิลาบซีนเนาะ
นี่พี่แอบเอาพอมีเลย
โอ
เอาไป้ ลวกอุ่น
ไปลวกอุ่น
โดย
จัดการโลดเนาะทางเบาเวียงพี่น้องเอ้ย
ซื้อตื้อมี5แผ่นสังกะสีน่ะ
โอ้ซื้อสังกะสีตื้มอีก5 แผ่น
เพราะว่าตัวนั้นมันมีแต่5แผ่น
เป็น10บ่พอ
แม่นเป็น
โอ้9ฟุตบ่
แม่น9ฟุต
โดย9ฟุตอีก5แผ่น
5แผ่น
เลยก็ไม้เด้ซะ
ไม่ เฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ผนักตัวนี้ คือว่าขึ้นแบบนี้โลดสบายบ่ เฮ็ดแต่ผนักใส่ตัวนั้น
โดย
ผนักใส่ตัวนั้นไม่เศษเฮาได้อยู่
อันนี้น้องพะมีกับทางผู้สร้างเพิ่นว่าถามน้องพะมีเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าให้เฮ็ดผนักบ่ผนักแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้น
บ่เฮ็ดก็ปาโลงเลย
ถ้าว่าบันไดเฮานี่เจ้าสิเฮ็ดให้ใหม่เนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดขึ้นนี่ก็ได้
ขึ้นประมาณเชิงนี้แหละบันไดพี่น้องเอ้ย บันไดนี่มี2อันบ่หรือว่าจังได
อืม
อันเดียวเนาะเพราะว่าเฮาขึ้นนี่แล้วก็ย่วงมานี่ต่ำๆนึงเนาะ
แม่น ตัวนี้เอาปูแล้วก็
โดย น้องแดงเพิ่นสิได้บันไดใหม่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางพ่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดผนักให้พี่น้องเอ้ยเนาะมาหั่นแล้วก็บันได อันนี้ถ้าว่าบ่มีผนักนี่ขึ้นทางใดก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าว่ามีผนักนี่ขึ้นได้บนเดียวพี่น้องเอ้ย
ของขนาดมันบังเด้
<laughs> โดย
สังกะสี5แผ่นเอา
สังกะสี5แผ่นเนาะ
ไม้18เอาตื้อมีดจัก3เส้นไป
สังกะสี5แผ่นไม้18 3เส้น
ไม่ พาไม่เหี้ยอีก
ผ้ากระจาดอีก
ยัง2แผ่น
โดย
ตัวนี้ให้ แอมตัวนี้เนาะแอมตัวนี้แอมตัวนั้น
แมน
ตัวนี้บ่แอมเนาะ
บ่ได้แอม
หรือว่าจะแอมแผ่นหนึ่งก็ได้แอมมาฮอดวางนี่
เพิ่นสิดังไฟทั้งเทิงบ่หรือว่าจังใดเนาะ
แอมมาในนี่ก็เฮาเฮ็ดก็ได้ขึ้นมานี้
ดังเตาเอาเนาะน้องแดงเนาะ
เห็นบ่อันนี้ก็มากับแผ่นหนึ่งแล้วนี่สมมุติว่าเนาะ
โดย
แผ่นหนึ่ง
มีแต่ถ้าว่าแอมก็มีแต่แอมแม่เนาะพ่อเนาะ
แม่นๆถ้าเฮาสิปลาลวงหลายมันก็ลวงโพดนะ
โดย
คือว่าแอมนี่ก็ได้อยู่ในนี้ ขึ้นมานี่อยากขึ้นมานี่ก็ได้ขึ้นมานี่ก็ได้กันได้เนาะ
มีแต่หักษาเอาแล้วเนาะพื้นไผกับน้องแดงเอ้ยผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แหละแม่เอ้ย
บ่เตาก็เฮาตีไม้เศษตีเป็นขอบนะ
<laughs> แม่นแม่นเลยก็
แล้วเอาขี้ดินขึ้นไปใส่แล้วก็ตั้งเตามันก็บ่ไหม้
แม่น แม่นแม่นแม่น
นึกว่าสิให้สร้างเฮ็ดให้บ่นั่นก็โทษเต็มที่ดอก
โดยเนาะให้ทางพ่อตู้เพิ่นเฮ็ดก็ได้เนาะเพิ่นเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่ดอก
เฮ็ดห้างซื่อๆแม่เอ้ยแล้วก็เอาขี้ดินใส่
มีแต่บอกแผนนั่นแหละเอาแบบตีเป็นขอบขีตะไคร้เฮาเด้แล้วเอาดินขึ้นใส่แล้วก็ตั้งเตาใส่
<laughs> แม่นแม่น โดย
บ่แม่นสิไปตั้งใส่แป้นทานคู่มามันก็ไหม้แม่นแล้วว่ะ
โต๊ะเพิ่นนี่คือตากแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มี FC บางท่านพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คอมเมนต์มา อยากตั้งอีกเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮาก็เบิ่งงบเฮาก่อนเนาะว่ามันสิพอส่ำใดพี่น้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งไปก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่อีกเสาหนึ่งแล้วก็ เอาโต๊ะเข้ามานั่งพี่เนาะกินข้าวกินน้ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วบ่ ให้มันสุกโลดอันพวกตีนพวกหยังให้มันสุกแล้วก็
พักเที่ยง
พักโลดพอเอ้ยเนาะพักเที่ยง
เป็นงัวใส่แล้วบ่
มีแต่เอาน้ำก้อนเต็งไว้ก็ได้เด้อแม่เด้อ ลาบซี้นติเบาเวียง
โดย
โอ้
น้องแดงเคย
ทางแม่เพิ่นนี่เฮ็ดหยังอันนี้แม่ ป้า หม้อน้อยหม้อใหญ่คือบ่ใช้แหน่อันหม้อใหญ่ที่เพิ่นเอามาให้นะ
นั่นแหละเขาบอกว่าล้างหม้อหนึ่งนะต้มใส่หม้อหนึ่งมันยังไง
หม้อใหญ่ที่เฮาซื้อมาให้หั้นนะแม่ เอามาใส่โลดเนาะหม้อใหญ่ๆนะ
มีบ่
บ่มีเลย
หม้อ
เอ้าที่ลูกซื้อมาให้มื้อนั้นเด้ซะแม่
ว่าแม่บ่ฮู้ได้
อ้าวเฮือนตัวเองก็บ่ฮู้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาซื้อมาให้อยู่
แต่มีแล้วมาเปลี่ยนโลดมาถอกเปลี่ยนใหม่
แล้วก็ทางเบาเท่เพิ่นก็ซื้อมาให้เฮาย้านมันคว่ำดอกแบบนี้ฮะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
<laughs>
ไปเบิ่งดูหม้ออยู่เทิงแล้วมาเปลี่ยนโลด
คือทางแม่เพิ่นก็เพิ่นบ่ได้ดังถ่านเนาะพ่อเนาะ เพิ่นดังอันพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่จริงเพิ่นก็มีถ่านอยู่ดอก
คันบ่อยากอันนั้นดังไผอยู่พี่ก็ได้ตัวนี้ก็เฮ็ดบ่อยู่บ่นอนก็ยังได้นะตัวนี้ก็
โดย
โอ้ยงัวเราบ่ได้เข้านี่นะ ไม่เศษไม่เหลือก็
หรือว่าบ่แอ้มบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ <laughs> เฮ็ดห้องครัว เพิ่นสิ
ครัวก็ได้แอมคือเก่านะ
แม่นแหละเนาะแอ้มโลดพ่อเอ้ย ถ้าว่ามันร้อนก็หานั่งบ่อนมันบ่ร้อนนั่นแหละ
แต่ว่าเราก็บ่ใส่เต็มเราก็บ่ใส่เต็มก็ได้ให้มันมีช่องอากาศเข้า
โดย เพราะเป็นห้องครัวเนาะใดก็ห้องครัว มีบ่อนตั้งถ้วยตั้งบ่วงเนาะ อันนี้บัดสิตั้งอยู่พื้นมันก็โอ้มันก็บ่งามปานใดเด้เนาะพ่อเนาะ <laughs>
นี่คือว่ามีหน้าที่มาเฮ็ด
ถือว่าแน่นหนาดีพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้เพิ่นมุงหญ้าเนาะ
น้องแดงไปป่วยเพื่อว่า เนาะ
ทางสร้างฝั่งนี้เพิ่นก็รออันปูนแห้งได้นี่เนาะเพิ่นก็สิยกขึ้นแล้วนี่ อันนี้หาเฮ็ดแบบเฮ็ดหยังนี่อ้ายบ่อนอันน่ะบ่ผสมปูนบ่
บ่
โอ้
มันสบายมันเป็นบ่มี
โดย
มันเป็นแหน่นเป็นบ่เลยแบบ ง่าย
ถ้าบ่ได้ผ้าเต็นท์อันนี้แห้งอันบ่มีบ่อนส้นน้อยสร้างเนาะ
โอ้ยแม่นๆๆๆ
<laughs> เฮ็ดแนวคดเล็กบ่นะ
เออ กัดปอก ปอกคัน
โดยจวดจ้าดนี่สะเนาะวานนี่ จนค่ำบ่โอ
บ่ทำไม่ได้ละ
้ แบบลุยเลยเนาะ ประมาณจักมื้อนี่กะว่า
โอ้อีกจัก4-5 มื้อ
โอ้ มันก็บ่ง่ายเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาไกลเติบได้ช่างเพิ่นก็ได้ผู้หน้าเพิ่นก็อยู่ลุ่มผู้
มันคุกเอาไว้เนาะ
<laughs> โดย ฮ้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮ้อนสิไปไสกลางทุ่งนาเนาะ <laughs> กลางทุ่งนาผัดบ่มีห่มกกไม้ แล้วก็มี FC พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คอมเมนต์เรือเพิ่นก็น้องพะมีคือบ่ซื้อต้นม่วงไปให้น้องแดงเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ยก็คือบ่อนต้นม่วงก็มันอยู่เซโนพุ่นพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นขายเนาะ น้องพะมีถือมาก็มันยากแน่พี่น้องถ้าว่าเฮาไปสองคนก็ น่าจะเอามาได้พี่น้องเอ้ย นอกจากว่าเพิ่นมีรถใหญ่เนาะเพิ่นก็ใส่รถใหญ่เพิ่นมาแต่ว่าเฮานี่รถจักรขนาดว่าน้องพะมีถือสาดมาก็ยังเซสุบเซซ่ายเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากแนะนำน้องเพิ่นปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นต้นมีต้นม่วงพอได้ส้นห่มพี่น้องเอ้ย ทั้งพ่อแล้วก็บ่ทันกินข้าวบ่พ่อ อ๋อ
โดยยัง
ถ้า อัน เพิ่นลาบซีนเนาะเฮาก็ซื้อปลามา2 โลว่าสิมาลาบผัด พอดีมาพ่อทั้งเพิ่นซื้ออันซีนมาลาบ
โดยทำพากินพอเพิ่นละ
<laughs>
ทำชามเพิ่น
โดย
ตักซอยไปก่อน
กินหลายคนเนาะมันจึงแซ่บพี่น้องเอ้ย
7 เซน 5 เซน เอา 5 เซนเบิ่ง ข้าง 6 7เบิ่งไม้กันเด้อ
ป้าฮ้อนแท้อันนี้เนาะ
มันขาดหยังก็คือว่าที่เจ้าตึมใช่
ครับเด้อสร้างเด้อ
ป้าทางแม่นี่ใส่หม้อหนึ่งเลยบ่นี่
มื้อนึงตรงนี้มันหม้อน้อย
ว้าโธ่เนาะ หม้อน้อยติแม่บ่เห็นบ่ที่เฮาซื้อมาให้น้องแดงมื้อนั้นน่ะ
บ่เห็น
คือว่าเฮาซื้อหม้อใหญ่เติบได้
ผลปลา
เจ้าก็ที่เพิ่นตัวนี้บ่ได้ใช้เลือด ตัวนี้บ่ได้ใช้เลือด
เพิ่นได้กินอาหารดีเนาะมื้อนี้ เต้าใหญ่กว่าเคียใหญ่กว่าหม้อเนาะแม่เนาะ
โดย
<laughs> อ่ะให้แม่เพิ่นเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยรุ่นใส่หม้อหนึ่งเลยอันนี้เนาะ เดี๋ยวสิให้น้องแดงขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นซื้อเสื่อน้ำมันเนาะให้พี่น้องเอ้ยทางอ้ายใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้ทางYouTube เอื้อยอ้ายเพิ่นก็ยังสัมภาษณ์น้องหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่รบกวนเพิ่นเนาะ บ้าน้องสายน้องแดงเฮ็ดหยังอันนี้ปิ่นมาดูหาน้อง
อาบน้
สบายดี
สบายดี
มาแต่ไสอันนี้
ไปลินน้ำ
บ่ย้านปิงบ่
ลงเบิดได้บ่
ย่านอยู่
บ้าย้านอยู่คืออัน เฮ็ดแนวนี้บ่ย้านเป็นเจ็บเป็นไข้บ่
ติดเรือ
เป็นไข้เด้เนาะแฮ่งบ่มีเงินไปหาแพทย์หาหมอซ้ำหะ แฮ่งแดดซ้ำ
ไอตุชิด ไอตุชิด
<laughs> โดยก็อ้ายพามีก็เนาะน้องเนาะมามื้อนี้ก็ มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตหนีบไมค์ใส่น้องสาวก่อนพี่น้องเอ้ย ก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นน้องแดงเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่
ใช้หมู
โดย
ทาง
เพิ่นมา
ฝั่งไทยเนาะ
กินน้ำกันเบิดนะ
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวน
ต้มไปเอาต้มมา
1,500 บาทเนาะน้องเนาะ
เอามาไม่ซอยชุมเจ้า
โดย
หลายมื้อแล้วแหละ
ซอยเองเนาะนั่นน่ะต้มน่ะเนาะ
เพิ่นก็ แล้วแต่อ้ายพามีสิเฮ็ดดีเห็นควรเพิ่นว่าเนาะซื้อแนวมันที่ควรซื้อ
โดย
มากินข้าวเด้อซะ
ก็ทางอ้ายพามีก็เห็นว่าน้องบ่มีเสื่อ
มาแม่มาแม่
ปูเนาะล่ะเนาะหรือว่าสาดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเสื่อน้ำมันเนาะ
โดย โดย
ก็เลยซื้อมาให้
มากินน้ำกันเบิดคน
ก็อยากให้น้องแดงเนาะขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเพิ่นเด้อเพิ่นก็อยู่ทาง
ชอยเจ้าของ
ฝั่งไทยเนาะล่ะเนาะยกมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
ต้ม ใช้มาหนึ่ง
มาจองนะ
แต่การนี่มาตอกมาแกงนี่หั่น
ขอบคุญขอบคุณเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเด้อ
ชุมเจ้าหั่นจัดการรถวะ
สาธุ
เบิดเท่านี้บ่โอ
โดย
นี่พอ้จองใหญ่
แล้วก็ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเนาะทางเอื้อยหล่าแล้วก็ครอบครัวเพิ่นเนาะก็ฝากให้น้องแดงขอบบุญขอบคุณเพิ่นนี่ล่ะผู้เพิ่นซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้น้องในมื้อนี้เนาะโดย
ขอบคุณขอบคุณ
น้องแดงขอบบุญขอบคุณ
น้องแดงขอบคุณขอบคุณ
หมอเนาะพี่น้อง
ทางเอื้อยหล่า
บ่มีหมอใส่หม้อหนึ่งเลยพี่น้องไอ้หมอ
ทั้งไอ้หลา
และอ้าย
ในเฮือนเพิ่นน้อยๆนี่เนาะ
และอ้าย
มามี
ฟาวเวอร์
ฟาเวอร์
เพิ่นสิได้
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง
ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะนังเทื่อ
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง
ทั้งครอบครัว
มื้อหน้ามื้อในเฮาเข้ามานังเทื่อเพิ่นสิได้จัดหม้อ
ทั้งครอบครัว
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใหญ่ให้น้องแดงอีกเนาะพี่น้องก็เตาเพิ่นก็เตาใหญ่เนาะ
สุขภาพแข็งแรง
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นปรารถนา
สมความปรารถนา
สาธุ
สาธ
น้องแดงให้เป็นคนหู้เด้อ
ุ โด
โดยท่านอ้ายก็สิบ่รบกวนแล้วน้องเอ้ยเนาะพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะเนาะสบายดีล่ะ
ย โดย โดย สบายดี
สบายดี
ไหม
ญาติเด้
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซอยเนาะซอยที่ว่ากระดูกที่ว่า
ลืมไมค์
ดวง
จังได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องพามีก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
เดียวแล้วเนาะ
ทาง
ต่างๆ
เอื้อยล่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่ทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้สมทบเงินมา
แจวเฮ็ดเอาเองเด้อช่างเด้อแจ่วเด้อ
ตั้งแต มื้อก่อนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ให้น้องพามี
หลายคนพี่น้องเอ้ย
ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ ครอบครัวน้องแดงเลี้ยงสร้างพี่น้องเอ๋ยเนาะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะ ที่เพิ่นได้ฝากเงินมาจำนวน 1,500 บาทพี่น้องเอ๋ยมาซื้อเสื่อน้ำมันให้น้องแดงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเงินนั่นก็ยังเหลืออยู่นำน้องพะมีพี่น้องเอ๋ยน้องพะมีก็สิใช้จ่ายแนวใดสมควรซื้อพี่น้องเนาะเรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นนี่แหละ ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งสองท่านเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนตลอดปีตลอดไปความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้น้องพามีก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี
บ่ได้กินขวดน้ำเอื้อยเด้อ